สวัสดีค่ะวันนี้มาแปลกกว่ทุกวันอัดคลิปตั้งแต่เช้ามืดนะคะด้วยความที่ต้นไม้ที่จะอัดคลิปในวันนี้เป็นไม้ที่ต่างจากเขาก็คือออกดอกในตอนกลางคืนคและร่วงก่อนที่จะถึงเวลาเช้านะคะต้นไม้ที่ว่านี้ก็คือต้นกันนิกาค่ะกันนิกาเป็นไม้ดอกหอมโบราณของไทยแต่ประวัติของเขาอะ่ะมีนําเข้ามาจากต่างประเทศนะคะตั้งแต่สมัยสุขโขทยัย จะพบในนิราศในกรนิทานต่างๆของไทยมาตั้งแต่โบราณนะคะกัน,นิกาถือเป็นไม้ดอกหอมแล้วก็เป็นไม้ที่มีประวัติมายาวนานจุดเด่นของเขานอกจากดอกที่หอมแล้วก็คือเขาจะมีดอกที่บานในเวลากลางคืนค่ะพอจะเช้าเนี่ยดอกเขาจะร่วง ในขนาดถ่ายตอนยังไม่6กโมงเช้านะคะปรากฏว่าดอกเขาร่วงหมดแล้วน่าเสียดายมากนะคะลักษณะของต้นกันนิกาใบเขาจะหยาบสากแบบเดียวกับใบข่อยเลยนะคะเป็นไม้พุ่มที่ความสูงก็อาจจะสูงได้ท่วมหัวนะคะไม่น่าจะใหญ่ไปกว่าน,นั้นมากนะัก ส่วนควาสำคัญของต้นนี้อยู่ที่ดอกค่ะดอกจะคล้ายดอกมะลิแต่ก้านเขาจะเป็นสีส้มก้านของดอกกันินกาเนี่ยเขาจะใช้ทําสีย้อมผ้าหรือเอาไปทาเล็บนะคะในสมัยโบราณให้สีเหลืองแล้วก็สีส้มฝรั่งเรียกดอกนี้ว่า n i g h t f l o w e r jasmine นะคะเขามีลักษณะคล้ายดอกมะลิแต่บานในเวลากลางคืน กานิกาต้นนี้เป็นคนละต้นกับไม้ในพุทธประวัตินะคะเพราะไม้ในพุทธประวัตินะ่ะมีการกล่าวถึงต้นกานิกาแต่ว่าเป็นไม้ที่มีขานาดใหญ่มากมีดอกสีเหลืองแล้วก็พระพุทธเจ้าท่านสามารถเข้าไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ได้ซึ่งกานิกาต้นเนี้ไม่สามารถเพราะเขาไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะคะเป็นไม้พุ่มมีนิทานโบราณที่กล่าวถึงต้นกานิกาเอาไว้ในหลายๆประเทศว่า เดิมมีหญิงสาวคนหนึ่งที่หลงรักเป็นคู่รักกันกับพระอาทิตย์นะคะวันหนึ่งพระอาทิตย์ทิ้งนางไปชอบกับผู้หญิงคนอื่นทําให้นางตรอมใจตายแล้วก็หลังจากการเผาศพนางพบไม้ต้นหนึ่งเกิดขึ้นที่หลุมศพที่จุดที่เผานั้นต้นนั้นก็เลยมีชื่อว่าต้นกันนิกา แล้วก็นั่นคือเหตุผลในนิทานว่าทําไมดอกกัญญิกาถึงร่วงตั้งแต่ตอนกลางคืนเพราะจะไม่ยอมอยู่รับแสงอาทิตย์เด็ดขาดนั่นก็เป็นตำนานเศร้าๆที่เป็นที่มาของเหตุผลว่าทำไมดอกกัญญิกาถึงบานแต่ตอนกลางคืนนะคะจากการที่ดมกลิ่นแล้วกลิ่นเขาเป็นกลิ่นที่หอมนวลๆค่ะเห็นว่าตอนกลางคืนกลิ่นจะหอมตลบอบอวนมาก ก็ไม่รู้จะแอบมาดมเขาตอนไหนดีพอตัวเองนอนต่วัวค่ำแต่ใครที่เป็นคนที่นอนดึกก็ลองปลูกกันิกาเอาไว้ตรงหน้าต่างตรงระเบียงเพื่อลองดมกลิ่นตอนกลางคืนดูนะคะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายชอบแดดประมาณครึ่งวันแล้วก็ออกดอกดอกมาก ดอกจะพราวไปทั้งต้นเมื่อวานเก็บได้เยอะก็เลยเอามาแนะนำให้รู้จักเอาไว้นะคะต้นกันนิกาไม้ดอกหอมไม้ยอมสีเสื้อผ้าส่วนสรรพคุณทางสมนุนไพรนะคะดอกจะใช้แก้ลมอันบังเกิดแก่จากจากจากสุกก็คือหลกแก้ลมจะ้ทำให้ เวียนหัวตาลายแล้วก็ส่วนอื่นของต้นจะมีรสขมถ้ารสขมนี่ก็คือแก้ไข้บำรุงน้ำดีแล้วก็สรรพคุณพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือรากกานิกาใช้แก้ผมงอกได้ซึ่งก็น่าสนใจเอาไปศึกษาและพัฒนาต่อไปนะคะถ้าใครจะเลือกไม้ดอกหอมดอกสวยสักต้นที่เป็นไม้โบราณ ะะถึงไม่ใช่ไม้ไทยแท้แต่ก็เป็นไม้โบราณที่คนไทยใช้กันมาตั้งแต่นานมาแล้วก็อย่าลืมคิดถึงต้นกันนิกาดอกไม้ที่บ้านในตอนกลางคืนและล่วงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นวะลากรสสมุนไพรก็ขอนำเสนอเรื่องของดอกกันนิกาแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังชอบกดไลค์ใช้กดแชร์อย่าลืมกด s ับสไคร b e เพื่อ,อจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไม้ไทยภูมิปัญญาไทายนะคะขอบคุณมากค่ะ